เก็บให้ใครเก็บให้ใคร
อืมเอ็นดูเอ็นดู
ให้คนสวยให้คนสวย
มอบเราบุญยิ่งไงนะ เออเก็บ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 มาเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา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 เออเมตตาเก่งมากค่ะเก็บมาเออเก่งมากปลอกสันปลอกสัน เตะมาเตะมาเก็บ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 มาเตะมาขวามาเตะซ้ายมาโอ้เตะเป็นโอ้เอามาเลยอ้าว อ้าว แล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเออ เออพวกเราไปหาฝึกช้างปะ <laughs> เออเก็บมาเก็บมาเก่งมากค่ะเก่งมาก โอ้ให้ใครให้แม่โอ้จ้าโอ้ เก็บมาเก็บมาลูกเก็บมา เก็บมาเก็บมาโอ้เก่งมากเก่งมากโอ้เมตตาเก่งมาก เอาไปเลยเอาไปไกลๆอย่ามาอีกไม่ว่างี้ <laughs>